เอาล่ะ ถัดมามาดูข้อนี้กัน ข้อนี้หลายคนบอกว่ายากเนาะในคอร์ส จริง ๆ แล้วข้อนี้เป็นข้อที่ถ้าทำแบบตามที่สอนในคลาสมันจะค่อนข้างตรงไปตรงมาเนาะ แต่มาดูกันว่าทำไมมันถึงยาก ปัญหามันเป็นแบบนี้ ก็คือเรามีมวลอยู่ 3 ตัว 2 ตัววางอยู่บนโต๊ะแล้วก็ 1 ตัวห้อยอยู่ 3 ตัวมันเชื่อมกันแบบนี้เนาะ ก็คือ 2 ตัวแรกมันเชื่อมกันผ่านรอกตัวหนึ่งบนโต๊ะ แต่แล้วรอกตัวนี้มันเชื่อมกับรอกอีกตัวหนึ่งแล้วก็เชื่อมกับตัวที่ 3 ระหว่างมวลข้างบนกับโต๊ะเนี่ยมันมีความฝืดด้วย แล้วเขาให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานมาเป็นมิวถูกไหมโจทย์เขาให้หา relation ระหว่างความเร่งของมวลแต่ละตัวเนาะ แล้วก็ให้หา tension ในเชือกแต่ละเส้น อันดับแรกเลยในการอธิบายปัญหาตามหลักการแล้วเราก็ต้องเซตตัวแปรอธิบายระบบก่อน ตั้งเส้นสีเขียวตัวนี้เป็นกรอบอ้างอิงเนาะ XA ตำแหน่งมวล A XB ตำแหน่งมวล B แล้วก็ XC ตำแหน่งมวล C แต่แล้วเราก็ตั้ง physical constraint ของปัญหาเนาะ เราให้เชือกเส้นบนตัวนี้ยาว L1 ก็จะได้ว่า L1 มันเท่ากับ XC ลบ XB ถูกปะความยาวฝั่งซ้าย แล้วก็บวกด้วยความยาวฝั่งขวาคือ XC ลบ XA ตัวนี้เนาะ ก็จะได้เป็น XC ลบ XA บวก XC ลบ XB เท่ากับ L เรา diff สมการนี้ 2 ครั้งก็ได้เป็น 2 XC double dot เท่ากับ XA double dot บวก XB double dot อันนี้คือ relation ระหว่างความเร่งที่เราหาอยู่ มันบอกว่าความเร่งของ A บวกความเร่งของ B เท่ากับ 2 เท่าของความเร่งของ C เสร็จแล้วที่จุดรอกตัวนี้ รอกตัวนี้เขาไม่ได้พูดอะไรถูกป่ะเราก็assume ว่าเป็นรอกเบาไปเลย พอเป็นรอกเบาปุ๊บแรงตึงเชือกตัวนี้เป็น T1 แรงตึงเชือกตัวนี้เป็น T2 ก็จะได้ว่า T2 ต้องเท่ากับ 2 T1 2 อันนี้คือ physical constraint ของเรานะเสร็จแล้วเราก็ตั้ง free body diagram ของแต่ละตัวแล้วก็เขียนกฎนิวตันของ A ก็จะมี 2 แรงถูกไหมก็คือแรง T ที่ดึงมันแล้วก็แรงเสียดทานที่พยายามดันกลับไปข้างหลังแบบนี้ ก็จะได้เป็น T1 ลบด้วยแรงเสียดทานก็จะเป็น mu n ถูกป่ะ n ก็คือ mag เท่ากับ ma xa double dot ของ B ก็ตั้งแบบเดียวกันเนาะ mb xb double dot เท่ากับแรงที่ดึงมันถูกป่ะก็คือแรง T1 แล้วก็ลบแรงเสียดทานก็คือ mu mbg ของ C ก็เหมือนกัน ของ C จะมี 2 แรงก็คือน้ำหนักของมัน mg แล้วก็แรงตึงเชือก T ตำแหน่งของมวล C เราวัดให้ทางขวาเป็นบวก เพราะงั้นแรงที่ลงข้างล่างก็ต้องเป็นบวกด้วยตามทิศทางของความเร่งเนาะ ก็จะได้เป็น mcg ลบ t2 ถ้าเราดูกฎของนิวตันเนี่ย แล้วเราตั้งกฎของนิวตันเฉยๆ เราจะเห็นว่ามันมี 5 ตัวแปร แต่เรามีแค่ 3 สมการ ความเร่งของ A ความเร่งของ B ความเร่งของ C T1 และ T2 มันมี 5 ตัวแปร แต่เรามี 3 สมการ มันแก้ไม่ได้ถูกปะนี่คือเหตุผลที่เราต้องตั้ง constraint equation ขึ้นมาก่อน พอเราพิจารณา 2 สมการนี้เข้าไปปุ๊บ มันจะเป็น 5 สมการ 5 ตัวแปรพอดี ในทางทฤษฎีก็คือแก้ได้เนาะ เวลาแก้คือเรามี xa double dot xb double dot เราย้าย ma mb ไปหาร แล้วก็จับบวกกัน ก็ได้เป็น xa double dot บวก xb double dot เนี่ยเท่ากับ ma บวก mb ส่วนด้วย mamb t1 ลบ2 mu g เนาะ เสร็จแล้ว xa double dot บวก xb double dot เนี่ยมันคือ 2 xc double dot xc double dot มันคือ g ลบ t 2ส่วน mc เนาะ คูณ 2 เข้าไปก็เป็น 2g ลบ2 t 2ส่วน mc แต่ t 2มันเป็น2 t 1ก็เลยกลายเป็น4 t 1ตรงนี้เนาะ สมการนี้เราแก้หา t 1ได้เลย ก็คือย้ายอันนี้ไปบวกฝั่งนู้นเนาะ ก็จะกลายเป็น 4 ma mb ไปบวกตรงนี้เห็นปะอันนี้ย้ายมาบวกฝั่งนี้ 2g บวก2 mu g ก็กลายเป็น 2g mu บวก1สมการนี้ก็แก้ได้เลยเนาะ t 1เท่ากับ2 ma mb mc ส่วนด้วย ma บวก mb บวก4 ma mb คูณด้วย mu บวก1 g พอได้ t 1แล้วเราก็หา t 2สบายถูกปะจากสมการนี้แค่คูณ 2 เข้าไป หาเองเราขี้เกียจเขียน พอได้ t 1 t 2แล้วเราก็หาความเร่งของแต่ละตัวได้ก็คือจบแล้วปัญหานี้